สวัสดีค่ะ พบกับเซลออนนะคะ ลูกค้าวันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์รถอยุธยาออโต้คาร์นะคะเซลออนจะมาแนะนำรถเข้าใหม่ของทางร้านเรานะ ลูกค้าเป็น Isuzu D-Max Cab 4 Highlander 2.5 นะลูกค้าปี 2013 ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปเลยนะลูกค้า ตัวรถนะลูกค้าของแต่งเนี่ยเป็นของแต่งแท้นะ เลขเครื่องตรงคัสซีเดิมนะคะ ลูกค้าวิ่งทางไกลเนี่ยได้ปกติเลย แล้วรถเราการันตีนะคะว่าไม่เคยชนหนักหรือว่าจมน้ำอะไรมาแน่นอนนะลูกค้า ตัวนี้ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะคะ ตัวนี้นะลูกค้าเป็นล้อ TE 37 90 ส่วนยางเนี่ยเป็นยางนิโตะนะคะ มาชมกันในส่วนของด้านข้างตัวรถนะ ประตูแก๊ปหลังแล้วก็ฝากระโปรงท้ายเนี่ยจะเป็นคาร์บอนหมดเลยนะลูกค้าแล้วคันนี้เนี่ยได้คาร์บอนแท้ทั้งคันเลย
Wow.
ในส่วนของท้ายรถนะลูกค้าตัวนี้แถมเหล็กค้ำท้ายหล่อๆมาให้ด้วยนะคะ 1 ชิ้น ช่วงล่างตรงนี้นะคะลูกค้าโช้คเนี่ยจะเป็น Profender monotube นะคะ มาต่อกันที่ภายในบ้างนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นพวงมาลัยนาดินะลูกค้ามีวัดบูธจอสัมผัสเบาะจะเป็นเบาะบายที่ทางเราเนี่ยเบิกให้ใหม่นะลูกค้าลูกค้าท่านไหนเนี่ยได้ไปคือคุ้มสุดๆ คุ้มแน่นอนนะคะ เรามาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องบ้างนะคะ ลูกค้าตัวนี้เนี่ยเป็นโบ04 ปาก 44 SKS นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ OS เนี่ยเหนียวเหนียวๆเลย ส่วนคลัตช์นะคะ ลูกค้าจะเป็นคลัตช์ BRC Twin Thread แล้วก็หัวฉีดจะเป็นหัวฉีด 965 ระบบน้ำมัน HYB แรงดันดีไม่มีตกนะคะ แน่นๆ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการแนะนำน้อง Isuzu D-Max 4 ประตูของเราคันนี้นะ ราคาน้องเนี่ยจะอยู่ที่ 549,000 บาทนะคะ ลูกค้าผ่อนเริ่มต้นเนี่ย 9,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เต็นท์อยุธยาออโต้คาร์ของเรานะคะ ลูกค้าตั้งอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ อยู่ถนนโรจนะเนี่ยก่อนถึงสี่แยกไฟแดงนะคะ มีทั้งสองฝั่งเลยนะลูกค้าทั้งซ้ายมือและขวามือนะลูกค้าสามารถทักมาขอ location ร้านก็ได้ค่ะเดี๋ยวเซลออนจะส่งให้สำหรับวันนี้นะคะเซลออนก็จะขอจบการแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะลูกค้า ถ้าครั้งหน้าเนี่ยเซลออนจะพาไปรู้จักพาไปแนะนำรถคันไหนฝากลูกค้าติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย